ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้เป็น มื้อ ตามเลขต่องวดนะคะพี่น้องค่ะสำหรับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pon Pha รวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้มาตามต่อเลขปู่ฝันแม่นค่ะพี่น้องค่ะที่มาของถืกเบิร์ดบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจอดไซ ถามเฮือนใดเนาะค่ะก็บอกเว่าเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะที่มาของถืกเบิร์ดบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าช่อง Pon Pha Rวยเนี่ยถ้า เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งคลิปปูเนาะค่ะถ้าบ่เลื่อนผ่านเนาะค่ะถ้าได้เบิ่งคลิปปูก็สิได้เลขศูนย์ห้านำกันแข็งๆเนาะค่ะวงตัวใดออกตัวนั้นเนาะค่ะเฮามาไปกราบปูพร้อมๆกันดูค่ะพี่น้องค่ะว่าปูเฮา ได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องแน่เนาะค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ ปูจ๋านมัสการเจ้าค่ะ
นมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
สาธุ
เอาพักกันไหมใส่นอนนี่เนาะ
โอ้ยตามคือเก่าตัวปูได้ยินข่าวว่าบ่ถือแต่ลักหัว
เอ้ วางซั่นแหละ
<laughs> ว่องให้ตัวใดออกตัวนั้นเนาะค่ะแถมเลขวิ่งนี่สุดยอดเลยปู
เข้าดีอยู่
เอานี่เด้อค่ะฝากถึงเซียนภาคใต้เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดมัก ออกกำลังกายมักวิ่งมักแลนก็คือเลขวิ่งปูนี่บ่มีพลาดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิ่งศูนย์มาศูนย์วงกลมศูนย์หาออกศูนย์หาค่ะพี่น้องค่ะคันมาสี่เก้านี่ออกบ่ทั้งสองอย่างบ่ได้นี่เนาะปูเนาะโอ้ยสุดยอดคักปูงวดนี่ให้ว่า
เออ
วงตัวใดวงเป็นออกว่าเท่าไปเนาะปู
วางซั่นแหละ
จอดซื้อ ของอยู่ลำลานค่ะเนี่ยเขาจะว่าบ่ถือแต่ลักหัวได้แอดมินว่าซั่นว่าโอ้สุดยอดเลยปูงวดนี่
พระเจ้าได้หมดบ้านเพิ่นว่า
เขาเจ้าว่าได้เบิดบ้านว่าซั่นว่า <laughs>
บ่ได้แต่ผู้บ่สนใจเนาะ
เออ ว่าได้แต่ผู้บ่สนใจแม่นความปู
เพราะว่า โอ้ยปู่เอาโลดว่าซั่นว่านั่นน่ะ
ค่ะ
ปู่เอาโลดว่าซั่นผู้เดียวโลดว่าซั่นว่า
อ่า ค่ะนี่เป็น ดี เอ็น เอ ของเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะไม่ได้โม้นะคะแต่ว่าของจริงนะคะพี่น้องค่ะวงเป็นออกนะคะพี่น้องวิ่งตัวใดออกตัวนั้นนะคะพี่น้องเนาะสำหรับ เซียนมักเมื่อยมักแลนก็อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะของปู่ฝันแม่นค่ะพี่น้องค่ะตามต่อเนาะค่ะปู่ ยังไงแน่เนาะปู่ต่องวดมาเนี่ยได้ข่าวว่าเคลียร์เงินท่านได้แล้วอยู่นับเงินท่านได้แล้วอยู่ปู่ให้นับซอยก็ได้เด้อเจ้าค่ะ
อัน งวดสุดท้าย เอาเลขศูนย์ห้าไปเสี่ยงมึงกันนะว่าซั่น
ค่ะเป็น
วันนี้เลขศูนย์ห้าเสี่ยงมึง มือเลขออกคั่นนี่มือควันมือสิเลขออกมือนึงมันบ่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าพระเจ้าแผ่นดินล้อสิบนี่
ค่ะ
มานอนนำโอ้ยข่อยมักเจ้าว่าเราซั่นน่ะเห็นราษฎรมานี่หลายแล้วบ่คือเจ้าจักคนว่าซั่น
อืม
มักเจ้าแล้วซั่นนอนเฮียงกันคุยกันอยู่หั่นนี่
โอ้ในความฝันเนาะปู่เนาะ
ในความฝันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เอา พระเจ้าก็เลยโทรมาถามทั้งอันผู้ทั้งอันอันเฝ้าไร่ บ่เคยถือเลขจักเที่ยปู่ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
โผดภายแนวว่าซั่น เขาเลยบอกว่าศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดเด้อเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
เออทางผู้เขียวก็โทรมาคือกัน
ค่ะ
ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดก็บอกเลขแต่ตัวเก่านั่นละบ่เกินบางคนก็บอกศูนย์ห้าอย่างเดียว
ค่ะ
เออบาดนี้ก็ช่วงเลขสิออกก็โทรไปถามเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยศูนย์ห้าได้ครึ่งนึงว่าซั่น
ค่ะ
ลังมองก็ปิดจังซี่นะ
จ้ะ
เอามันปิดอยู่ติศูนย์ห้าครึ่งนึงได้อยู่นี่ก็ได้ครึ่งนึง
ติด ค่ะ มีมีเป็นบางหม่องค่ะปู่บางหม่องก็เต็มคาราเบลบางหม่องก็กักไว้ครึ่งหนึ่ง
นี่ โอ้ ยเสียดายเนาะคันเต็มคาราเบลนี่ปู่คือสิ
ค่ะ อ๋อ
พอได้อยู่หั่นแหล้ว
เออน้องส
เออ
เอ่อแหะแสนเนาะปู่เนาะ
ห่วย
กายแม่นบ่
บ่ถึงสี่หมื่นยังอยู่เก้าสิบเก้าบาท
<laughs> อืม
เอาไปซะแล้วแนวบ่บ้านศรัทธาหน่อยเนาะวันพระวันศีลก็ได้เทื่อละ
อืม
ห้าสิบหกสิบบาทเขาก็อาศัยนี่ล่ะอาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อาศัยทางโชคหมานเนาะปู่เนาะ
โอ้ เออเพิ่นเฮ็ด หลวงพ่อยังขึ้นมาใหม่ตะกี้ตั้งนี่ว่ามันต่ำก็เอาขึ้นไปพุ่นใหม่
อืม โอ้ค่ะ
เออเอาเฮ็ดทานเฮ็ดหยังให้ใหม่นี่เอาคักๆเด้อว่าสนุกโปรดภายแน่ว่าสนุก
ค่ะ
ใส่ตัว
อืมแสดงว่าเริ่มสิใกล้สิมอเข้าพรรษาแล้วก็สิได้โชคได้หมานน่ะเนาะปู่เนาะซั้นก็สิบ่มีซื้อผึ้งเงินซื้อผึ้งซื้อเทียนแน่เนาะปู่
อืม อืมบัดนี้จังไดมาจังไดบัดนี้สิมาเอาหรือว่าสิรอสักก่อนให้ฝันสักก่อน
บ่รอแล้วค่ะปู่ก็สิเอาเลยแหล้วนี่ค่ะต่องวดเลยค่าลอตเตอรี่ออกมาก็สิได้เหมาแผงโลดนะเจ้าค่ะ
อืม <coughs> มันบ่ได้มั่นใจปานนั้นเด้อ <laughs>
<laughs> จักแล้วค่าวงกลมศูนย์ห้าออกศูนย์ห้าเนาะมั่นใจบ่มั่นใจก็สิได้เอาลอตเตอรี่ไว้ก่อนล่ะปู่จ๋า
เออ แต่ว่าก็มีพอให้ไปเบิ่งอยู่ดอกว่าไปพิจารณาอยู่ดอก
ค่ะปู่
พิจารณาเบิ่งเอาจ้าฟ้าวใส่มันก็แนวมันจอกอยู่ในน้ำมันก็ลอยไปลอยมาเนาะ
ค่ะ
ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่พี่ละ
ค่ะ
อยู่น้ำหลวงปู่ <laughs> แต่มันจะไกลสิไกลส่ำใดก็บ่บ่เป็นการมอมเมา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มักก็เบิ่งเอา
ชี้แนะแนวทางเนาะปู่เนาะ
ชี้แนะแนวทางให้
ดีกว่าเดาค่ะปู่ค่ะ ดีกว่าเดาเรามีครูบาอาจารย์
ดีกว่าเฮา บ่มีครูบาอาจารย์เดาไป
ค่ะ
เออตั้งแต่ก่อนฟังของพระเสียซาเสียทรายก็มีเด้
ค่ะ
เออฟังของฝันก็เสียฟันเสียหมื่นอีกเด้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นจังซั่นคันพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ ค่ะ
คันเบิ่งคันบ่มั่นใจเฮาก็ผ่านๆไปจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าน่วงงวดนี้ก็มีให้อยู่ดอกนี้ก็ได้
ค่ะปู่สาธุเจ้าค่ะ
เออมีให้อยู่
สาธุ
เออแต่ว่าหั่นสิระวงเล็บน้อยๆให้ซะก่อน <coughs> วงเล็บน้อยๆให้ตะก่อนเด้อ
ค่ะปู่
เออวงเล็บน้อยๆให้ก่อน
วงเล็บน้อยๆสิเอาใหญ่ๆดอกเจ้าค่ะ
ตัวนี้ก็สิจังซี่ตัวนี้ก็สิจังซี่
อืม
เอาผมพวกเจ้าก็เขียนลงเอาเอา
ค่ะปู่
จ้าปู
โอ้
อืม
เจ้าก็เขียนว่าแล้วก็ใบนี้มาให้ปู่เพราะก่อนเขียนลงเบิ่ง
จ้ะ ค่ะ
ว่ามันเป็นจั่งใด
ค่ะ
มันสิไปใกล้ใกล้คือหมู่บ่
ค่ะ
อ๋อนี่เนาะอันนี้
หรือเป็นจั่งใดหั่นนี่
แม่นเออส่วนดับเออส่วนดับเอาอีกคลิปหนึง
เคยเขียน
ค่ะแล้วมื้อนี้ก็สิกราบเรียน เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะมื้อนี้สิมีสองคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ คลิปนี้คลิปสุดที่ว่าฟันเด็ดเนาะค่ะหรือว่าตัวที่สิมาหรือว่าตัวที่สิพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเนาะ
เขียนไว้บนล่างบ่ต้องบ่ต้องเน้นตัวใดนะ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
เขียนไว้บนล่างบ่ต้องเน้นตัวใด
ถ้าพ่อหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็หยิบเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ชุดที่จะมาเนาะค่ะชุดที่น่าจะเป็นเศรษฐีเนาะค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งผู้ใดมักก็ค่อยจัดผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาใหญ่ผู้ใดต้มใหญ่ผู้ใดตั๋วได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อืม
การลงทุนนี่มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะ
แต่ว่าอาตมามักเป็นส่วนตัวนี่ก็มัก หนึ่งห้ากับเจ็ดสองนี่ล่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดสองค่ะ
อืมมักเป็นส่วนตัวเด้
ค่ะมักส่วนตัวเนาะสิมาบ่มาบ่รู้ตอนนั้นเนาะปู่
บ่ บ่รู้เลย
ค่ะแต่ผู้ใดมักนำปู่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
มักเป็นส่วนตัวเสียเนาะ
ค่ะชอบเป็นส่วนตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ก็คิดว่า สิลองเสี่ยงมึงจักหน่อยอยู่ดอก
อืม ค่ะบางคนหลายๆท่านก็ว่าเอ้าพระคุณเจ้า ลงทุนอยู่บ่ค่ะพี่น้องค่ะถ้าพระคุณเจ้าบ่ลงทุนพระคุณเจ้าก็บ่มีค่าไฟเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าไทบ้านญาติโยมก็หาเงินลำบากเนาะค่ะบางเทื่อก็ต้อง
ลำบาก
ชี้แนะให้เข้าใจเนาะค่ะบางเทื่อพระคุณเจ้าเพิ่นก็ได้
เออ
ตนเป็นที่พึ่งของตนคือกันเด้เนาะปู่เนาะ
มันก็มีของคนแล้ว
ค่ะลางเทื่อก็ค่าน้ำค่าไฟอยู่วัดอยู่ว่านี่มันก็ พอสมควรอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าเพิ่นบ่ได้โชคหมานทางนี้ก็บ่มีค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่าไฟบ่แม่นร้อยสองร้อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะคู่มื้อนี้ค่าไฟก็แพง เนาะค่ะอิหยังก็แพงค่าครองชีพก็แพงเนาะค่ะบางเทื่อพระคุณเจ้าเพิ่นก็สิมี ซื้อยุกซื้อยาซื้อหวานซื้อยาไปซะเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องอาศัยทางโชคลาภลอยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพอได้เป็นค่าน้ำค่าไฟพอมีชีวิตประจำวัน พระคุณเจ้าเพิ่นก็มีแนวจำเป็นที่ต้องใช้คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะพี่น้อง ญาติโยมเพิ่นก็ทำบุญกันพอที่เพิ่นทำได้เนาะค่ะสิบบาทยี่สิบบาทส่วนสิรวมได้ค่าไฟเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าถ้าเอาแต่เงินพี่น้องก็สิส่วนสิได้ค่าไฟก็สิเขาเจ้าสิมาตัดหม้อก่อนเนาะปู่
<laughs> มานบ่ละว่าหั่นน่ะ
<laughs> ค่ะ
ฟ้อนหวานบ่ฟ้อนน่ะ
ค่ะพ่อนก็พอได้อยู่ค่ะปู่แต่ว่าหัง ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไล่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะของปู่สามพันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่บอกบ่ต้องล่อหอด วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ มื้อละสองหมื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามมื้อได้เอาเอาแบบน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะมื้อละสองหมื่นหรือสามหมื่น อาทิตย์หนึ่งมีสามมื้อ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆเจ๋งๆก็ได้เดินทางมา เยี่ยมมายามนะคะมาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองพันสำเร็จแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ ปู่ใหญ่เฮานี่ยังขาดกีบบัวนะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะตอนนี้จองมาสองกีบแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮาสิเลี้ยงกีบบัวไป นะคะเฮ็ดให้เพิ่น ก็สิงามเลยค่ะพี่น้องค่ะองค์พระก็ได้เจ้าภาพทาง ไอ้พระเกศนะคะพี่น้องค่ะพระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะพี่น้องค่ะขอนแก่นเฮานะคะแอดกกราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทาง ตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะพี่น้องเด้อกับ พี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นนะคะได้ร่วมบุญมานะคะพี่น้องเนาะค่ะขอ ให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ลอยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาสู่ บัดนี้กะโอ้ยเว้าให้จบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ถามมาว่าแอดนะคะปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่สิบหก วันที่หนึ่งเฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะซึ่งฟันเด็ดนะคะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละสองสามหมื่นไปนะคะพี่น้องเนาะฟันสามแปดตัวเดียวออกสามแปดนะคะเลขเล่า ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขเล่านี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทาง ฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะฮานอยลาวเข้ากลุ่มฟรีบ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ากลุ่มฟรีบ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้นนิเคอิหุ้นต่างประเทศไต้หวันเวียดนามยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะมีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมือนะคะทุกรอบนะคะพี่น้องคะจังใดก็ ฝากไว้พิจารณานะคะพี่น้องเนาะ